สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอื่นๆ หรือว่าก่อนที่เราจะเรียนอย่างอื่นนะคะ วันนี้เรามาท่องพยัญชนะภาษาไทยกันก่อนดีกว่านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาค่ะ เรามาท่องพยัญชนะพร้อมๆกันเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง ฆอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ฌอกะเชอคู่กัน ยอผู้หญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอปักตักหุนหัน ฐอฐานเข้ามารอง ฑอนันมณโฑหน้าขาว ฒอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ฬอจุฬาผ้าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
ใบงานของวันนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆระบายสีลงไปบนรูปภาพเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะเด็กๆ ทำเสร็จแล้วส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ